มาเด้อ หย่อนกาเด้อทุกคน มา อย่าปวด ปวดแป้งจะกล้ายิน
มีเอาก็ช่วยตั้งหวานแล้วค่ะ แต่องค์กำลังมาเลยใช่ไหม
ต้นมีรอนี่เม็ดเท่าหน่อยอยู่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็พบกับซองฟาร์มสาวลาวเหนือเนาะ มื้อนี้ฟาร์มเองก็สิพาทุกคนมาลกกาเนาะ แล้วก็มาเบิ่งนาแด่เนาะ กะດົນแล้วที่ฟาร์มบ่ได้มา เดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งสวนสาลีกันเลย ทุกคนมาเบิ่งสาลีเฮา งามเนาะ เขียวงามพอดี เพียงหัวเข่าแล้ว มื้อนั้นเฮามาก็ยังต่ำๆ อยู่ งามขนาดเลย กำลังงามทุกคน เบิ่ง งาม สาลีงามแฮงนะทุกคน อันนี้ก็คือยอดหมากอึเด้อนี่นะ จักหน่อยเฮาก็สิไปลกกาเนาะ แล้วก็ลกพร้อมดำพร้อมเนาะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้กันเลย ฝั่งนี้ก็งามเนาะทุกคน โอ้โห งามขนาดเลยทุกคน หญ้าขึ้นสูงเนาะบ่อนนี้ ได้ลก บนนี้ก็ หญ้าขึ้นสูงแล้วเนาะต้องได้ลกทุกคน อันนี้ก็คือบริเวณแคมนาเฮาเนาะอันนี้นี่จะเป็นสาลีเฮาหมดเลยทางนั้นก็แม่เนาะสำหรับหลายคนที่ถามว่าเป็นหยังดินคือกวางแท้มีนากวางแท้เนาะจะมีประมาณนี้เนาะทุกคนก็บ่ได้กวางบัดพอปานใดเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นสวนสาลีเฮาหมดเลยเนาะ อันนี้คือนาเฮาเนาะทุกคน บอนปลูกสาลีนี่จะเป็นบอนอยู่แคมๆนาเนาะจะเป็นดิน นาไปเลย นี่เนาะนาเฮาเนาะ นี่เนาะทุกคนนาเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาดำนา คาดไว้แล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ดำตอนนี้ก็กำลังสิไปลกกาเนาะลกกาแล้วก็มาดำนาเลย เดี๋ยวไป ลกกากันเลยทุกคน
你ตุ้มขัดเจียอย่าง
มาลกกาเด้อทุกคนมาลกกา มาลกกาช่วยฟาร์มเด้อทุกคน
ตุ้มขัดเจียอย่าง 这个长一天呢，也是公的呀，也爱惜。
สิสิ้นน่ะก็ตายแล้ว นี่ตัวหลงแท่นป่ะตัวหลงใจมาเนี่ยนะ น่ะป่ะตัวแอนตัวอีปัวเทียใจมา แม่มา จอมก็จวงนี้ตัวบิวอำห้อยแต่ตัวได้ว่าเบียนห้อย อีห้อยมันไม่ติดได้หรอตา โอ้แต่แป้งเขาแป้งอะไรก็ไม่แป้งร้องได้หรอเนี่ย อีห้อยต้องมาเห็นแท่นนั้นอย่างไรจะห้อยแต่แท่นหรอ ว่าเจ๋งสู้ตู้ เหยียบตะเมียนเขาไป ที่มันทงตามโตตามมา ที่ทางเก่งแต่หดกินมินแต่หดกินแต่ แต่หาตั้งเสีย
มาเด้อโยนกาเด้อทุกคน เฮาย้ายๆแล้วเนาะจักหน่อยเฮาก็มาดำนาเนาะทุกคน
แต่ซื้อมาเดียออก มาเดียมันจะเยอะดีแค่ที่เนี่ยซื้อมาเดีย เดี๋ยวน่าจะได้ซาแต่มาเห็นไป ไปชอบซาเต้มาเต้
มาเด้อทุกคน ดำนา
นั่นแหละที่ว่าให้ว่า
มาดำนาช่วยสร้างฟาร์มเด้อทุกคน
เนี่ย ตู่ปูนะว่าประหยัดค่ะ
เขากาเขายัง
À,
ตำเนาะทุกคนเนาะ
<laughs> ใจเว้ยใจเว้ยก้าวยับตรงก้าวใจเว้ยอ่ะ เนี่ยแบบก็แต่ละ ใจเว้ยบ่ได้
นี่ก็คือเส้นมักฮุ่งที่เราซอยไว้นะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย อันนี้คือเผ็ดเนาะ ใส่กระเทียมเนาะทุกคน แล้วก็ใส่ แป้งนัวผงชูรส ใส่ไล่นวดไล่นะทุกคน น้ำตาล สักเสื้อบ่แห้ง ฝนตกแล้ว อือหือฝนมา หอม หอมมาก หอมหอมทุกคน โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็แกงแล้วเนาะ แกงมักหน่อยใส่เส้นหมูเนาะเดี๋ยวเราจะตำมะฮุ่ง ไปเริ่มตำมะฮุ่งกันเลย นี่เลยเนาะ ของกินช่วยเฮาเนาะทุกคน ล้างครกตำมะฮุ่งเนาะทุกคน ทายมายัง ตอนหึงเสื้อหึงโซ มาเด้อกินข้าวเด้อทุกคน <laughs> พอแล้วจะยิ้มเป็นยัง
อันแค่ไหม กับยายเนี่ย
กาที่เราลกไปเมื่อเช้านี้มันบ่พอเนาะทุกคนเราก็เลยมาลกใหม่อีก ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงแลงแล้วเนาะใกล้สิค่ำละมื้อนี้น่าจะดำยังบ่แล้วยังบ่เบิดเนาะทุกคนมื้ออื่นคือสิมาดำใหม่อีกทีนึง กานำผู้เฒ่าเนาะ
โอ้เมื่อก่อนนี่ ผู้สาวเราทิ้งมาอยากได้พระเฒ่า พระเฒ่ามาอยู่มันก็มาเฝ้าเป็นซอยพุ่น โอ้มาเฝ้าได้เฝ้าได้3 มื้อแล้ว มาเฝ้าพระเฒ่าเลย
มืออันพ่อเฒ่าไปท้ากินแกงนอน้ำเห่าค่ะนี่มือนั้นก็ไปเฝ้าพ่อเฒ่าไปเฝ้าไปเฝ้า
ก่อนก็มาเฝ้า บ้านพระเฒ่ามาให้เรา ก็ช่วยมา โอ้ เพื่อหาย เสียกัน
แอนน้ำตองแน่
เนี่ย
ช่วยจะต่อยแห้งๆแต่น้ำตองช่วยจะต่อย
บ้านช่วยนะ ลงหาย
นั่นนะฮิตเตะบุแป้งก็เบี้ยวก้าบุจวนแค่บุช่วยหานั่นน่ะ
คุยแล้ว
เด็ดหอนเนาะทุกคนมื้อนี้นะแต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่กองห่มไม้เนาะก็เลยบ่ค่อยฮ้อนปานใดต้นไปดำหน้าหันโคตรฮ้อนเลย ก็นี่มีหลอนี่เม็ดเท่าหน่อยอยู่ พวกเรา เออ อย่าปวดปวดแป้งจะกล้ายิน
ไม่เอาก็ช่วยตั้งฟังแล้วค่ะ แต่องค์กำลังมามันเป็นก็
โอเคเนาะทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองเนาะที่เฮามาดำนาตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะตอนนี้แม่นเที่ยงแล้วเนาะเราจะเมื่อไปกินข้าวอยู่บ้านเพราะว่าเฮาดำแล้วแล้วเนาะทุกคนอันนี้ก็คือนาเฮาเนาะที่ดำมาซ่องมือเนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮา จะกลับบ้านก่อนเนาะ สำหรับใครที่มากดคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฟาร์มด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟาร์มเฮ็ดคลิปต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย